คืออาจารย์เคยไปเที่ยวที่ประเทศลาวนะครับ ประเทศลาวนะครับ เป็นลาวใต้ ข้าวเที่ยวเนี่ยก็ไปนอนที่ประเทศลาวหลายคืนนะ ไปเที่ยวพวกน้ำตกไงฮะ น้ำตกของลาวเขามีชื่อเสียงนะครับ โด่งดังเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกอะไรนะ ผาส้วม เรามาเข้าเรื่องแล้วกัน คือได้บอกแต่ตอนต้นแล้วว่าอาจารย์เป็นคนที่ชอบนอนสวดมนต์อยู่ตลอดเวลาจนกว่าจะหลับไปนะครับ ก็สวดคาถาสวดมนต์ต่างๆนะครับ ครั้งเนี้ยก็ไปนอนที่ในรีสอร์ทในลาวที่ติดกับน้ำตกเลยนะครับ ไปถึงเนี่ยก็กว่าจะไปถึงที่พักก็ค่ำมืด พอมืดเสร็จเนี่ยก็กำหนดจิตว่าเอ๊ะมันมีอะไรไหม เราไปสถานที่ใช่ไหมฮะ สิ่งที่รับรู้ได้ในจิตก็คือว่า โอ้ รุกขเทวดา เยอะมาก รุกขเทวดาประจำในรีสอร์ทเยอะมากนะครับ ก็ไปกับเพื่อนทั้งหมด 4 คนด้วยกัน ก็มีกรุ๊ปทัวร์อื่นเหมือนกันที่ไปด้วยกันนะ แต่ว่า เราอะ เยอะก็ดี เดี๋ยวจะได้สวดมนต์ให้ฟังเนาะ หลังจากทำกิจกรรมอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เช็คอินเข้ารีสอร์ทเรียบร้อย อาจารย์ก็ เริ่มง่วงแล้วครับ เริ่มง่วงพอสักหัวค่ำก็เริ่มง่วงแล้วนะครับ ก็จะโอเคงั้นสวดมนต์แล้วกัน ก็สวดมนต์กราบพระนอน แล้วก็นอนสวดมนต์ แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับหรอกครับแปลกที่ แต่ระหว่างสวดมนต์แล้วหลับไปไม่รู้เคลิ้มไปเมื่อไหร่หรือว่ายังไงฮะ ปรากฏว่าในนิมิตก็คือว่า เจอเหล่าเทวดา โอ้โห มาเยอะมากเลยครับ มาทับตัวอาจารย์เนี่ย อาจารย์ก็ดิ้นดิ้นดิ้นมาปิดปากอาจารย์อ่ะ บอกว่าอย่าสวดได้ไหม ไม่ชอบเลย รำคาญจังเลย ห้ามสวดมนต์ ห้ามสวดมนต์ หยุดได้เดี๋ยวนี้ ปวดหู ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลย แล้วก็มาทับอาจารย์ อาจารย์ก็ดิ้นอยู่เลยผลักเลย อาจารย์ก็ยิ่งสวดไปเลยนะครับ เรียก พุทธคุณมาทุกอย่างเลย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์นะครับ เจ้าที่เจ้าทางเรียกมาหมดเลย ก็ดิ้นสู้กันใหญ่เลยครับ สู้กันในนิมิตในความฝันสู้กันใหญ่เลยอะครับ สู้จนเหนื่อยอะจนแทบจะขาดใจอะก็สู้ไม่ไหวเขาก็มาทับอย่าสวดบอกอย่าสวดอย่าสวดเขาก็ยิ่งปิดปากเรา เราก็ยิ่งผลักใหญ่เราก็ยิ่งสวดใหญ่ สู้กันนะครับ สู้กัน นานนะครับ แล้วก็รีสอร์ทที่นี่เย็นนะ อากาศเย็นนะครับ ไม่มีแอร์นะ อากาศเย็นต้องห่มผ้า ปรากฏว่าเหงื่อโทรมกายเลยอะครับ ปรากฏว่า เพื่อนที่ไปด้วยข้างห้องเนี่ยเขาก็จับมาเขย่าอาจารย์ใหญ่เลยตื่นตื่นตื่นเป็นอะไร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 อาจารย์ก็สะดุ้งขึ้นมา พอสะดุ้งขึ้นมาเสร็จก็เหงื่อโทรมกายนะครับ อาจารย์ก็เลยมาบอกว่าอ้าว ทำไมเหรอรู้เหรอว่าดิ้นรู้เหรอว่าเจออะไรเขาบอกไม่รู้หรอกรู้แต่ว่า สู้ หลับตาแล้วก็สู้แล้วก็ดิ้นอึดอัดอึดอัดอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยครับสู้กันใหญ่เลยก็เลย ปลุกให้ตื่นว่าเป็นอะไรขึ้น นะครับเราก็รับรู้อ้าวโอเค เจ้าที่เจ้าทางหรือคนสถานที่นี้เขาไม่ชอบให้เราสวดมนต์ นะครับเราไม่ชอบสวดมนต์เราก็ไม่สวดก็ได้แต่ก็ไม่ได้เล่าเรื่องราวให้เพื่อนร่วมห้องฟังนะคืนนั้น จากนั้นก็นอนไม่หลับเลย <laughs> นะครับไม่ไปเจอดีนะฮะ แต่พอรุ่งเช้ามาเนี่ยก็มานั่งสมาธินั่งกำหนดดูสอบถามด้วยทีว่าเอ๊ะทำไมพวกท่านถึงไม่ชอบบทสวดมนต์ นะครับแล้วท่านเป็นเทวดาได้อย่างไรอะไรเงี้ย จากนิมิตจากความรู้สึกจากเขาเรียกปัจจตังเราก็รับรู้ได้ว่าการที่จะเป็นเทวดานะครับ ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในศาสนาพุทธอย่างเดียว อยู่กับศาสนาอื่นก็ได้ นะครับ แล้วก็ โดยทั่วไปนะครับ เราเป็นคนทำความดีเท่านั้นเองเราเป็นคนที่ทำความดี เราก็ได้ขึ้นสวรรค์ แต่ก็เป็นเทวดาอีกระดับหนึ่ง ก็เป็นรุกขเทวดา นะครับเฝ้าสถานที่เฝ้าต้นไม้ แต่ก็ขอร้องว่าท่านอย่ามาสวดมนต์ที่นี่นะพวกเราไม่ชอบ เราไม่ชอบเสียงสวดมนต์ของท่าน แต่ถ้าเกิดท่านจะพูดอะไรหรือแผ่เมตตาอะไร หรือจะให้อะไรกับเราเราน้อมรับ ครับก็ รับรู้เรื่องราวตรงนั้นมานะครับ ก็เก็บไว้ตลอดในชีวิตนะครับเวลาไปเจออะไรที่ไหนก็เก็บไว้ ตอนนี้มีโอกาสก็เลยจะมาเล่าให้ฟัง นะครับว่าเทวดามีจริงนะ แล้วก็เทวดา ต่างๆไม่ชอบเสียงสวดมนต์เสมอไปเราโลกเรา ก็มีหลายศาสนาเนาะ บางศาสนาเขาก็จะมีพิธีกรรมของเขาในการทำความดีในการ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาไม่ได้ใช้เสียงสวดมนต์ของศาสนาพุทธที่เราทำกัน มัน ก็ถ้าเกิดชอบอยากให้อาจารย์ <laughs> จุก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  เล่าเรื่องราวต่างๆที่ประสบกับตัวเองนะครับ โลกอีกโลกหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับโลกมนุษย์เนี่ยอาจารย์จะมาเล่าให้ฟังบ่อยๆนะครับใครฟังมาถึงจุดนี้ก็ อยากฟังทันทีก็ให้กดกระดิ่งกด Subscribe อะครับ หรือว่าแชร์วิดีโอนี้ให้กับคนอื่นทั่วไป อยากให้ทุกคนทำความดีกันนะเพียงทำความดีก็หลุดจากภพมนุษย์ไปแล้วเนี่ยก็ไปเป็นเทวดาเสวยสุขนะครับ จะได้ไม่ต้องลำบาก